นี่ US economy growth นะครับเรามาดู GDP 2.8 rate in second quarter นะครับประกาศออกมาค่อนข้างดีเลยนะฮะภาพลักษณ์ค่อนข้างดูเป็นกันเองสบายๆนะครับ GDP สหรัฐอเมริกาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็น่าประทับใจ พูดอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยนะก็จากการคาดการณ์นะแล้วแต่สำนักนะเมื่อกี้ Market Watch เนี่ยเขาคาดการณ์ไว้ที่ 2.1 นะครับแต่ของ Financial Times เขาคาดไว้ที่ 2 แต่ไม่ว่าจะคาดไว้ที่ 2.1 หรือคาดไว้ที่ 2 เนี่ย US economy ตัวเลขจริงเนี่ยก็ออกมา 2.8 หลายคนทราบกันดี ผมว่าคุณเจโรมก็ทราบกันดีว่าไอ้เศรษฐกิจที่มันดูจะดีอย่างนี้นะครับ productivity ที่มันดีอย่างนี้ จริง ๆ มันเกิดมาจากการจ้างงานที่มันวนๆวนๆก็คือเราเห็นแล้วเนาะว่าทุกๆ คนเนี่ยมีงานพิเศษกันหมดเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเด็กที่อายุ Gen Y Gen Z Gen X ก็มีนะครับคือเราวันนั้นเราเปิดตัวเลขกันให้ดูนะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้ทำงานเดียวไม่รอด เราก็ต้องทำกัน2 job 3 job อะไรเงี้ยรับกันไปนะครับ productivity ที่ดีมันก็จริงนะครับ แต่ว่ามันดีบนการทำงานของคนคนเดียวเนี่ยหรือคนในกลุ่มเดิมๆเนี่ย repeat repeat ซ้ำจริงมันเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เพราะว่า mandate ที่แท้จริงของคุณเจโรมเนี่ยหรือประธานเฟดเนี่ยเขาจะต้องดูเรื่องของการจ้างงานเป็นหลัก unemployment rate ตอนนี้มันพุ่งขึ้นไปเลข 4 ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ งั้นถ้ายังคงดอกแบบนี้ต่อไปนะครับมีสิทธิ์ที่ unemployment rate มันจะกลับลำลงมานะแล้วถ้าเราดูกระดาษตลาดหุ้นเนี่ยเราก็เห็นชัดนะว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควร พอตัวเลขออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วทิศทางเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยว่าขึ้นใต้น้ำแล้วกันนะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่าจะลดดอกไม่ก็เดือนเนี่ยปลายปีเนี่ยนะฮะเดือน 9 หรือเดือน 11อ่ะจะเอาเดือนไหนนะฮะนี่คือสิ่งที่ทุกๆคนกาวแล้วกันนะแจกกาวกันไว้ เราเห็น DXY ที่ก็นิ่งมาสักพัก เพราะว่าถ้าทุกคนคิดว่ามันจะมีการขึ้นดอกป่านนี้ DXY มันก็พุ่งไปแล้วอัน DXY ก็นิ่งนะทุกคนก็รอจังหวะที่จะลดเมื่อไหร่ล่ะจะลดเมื่อไหร่ล่ะหลาย ๆ ประเทศเองเนี่ยก็เริ่มนิ่งกับค่าเงินแล้วนะเรื่องของการอัตราการแลกเปลี่ยนเพราะว่า DXY มันนิ่งมาสักพักแล้วถูกไหมพอเสถียรภาพมันเริ่มกลับมาหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะขยับในการตัดสินใจทิศทางของตัวเองแล้วดูอย่างจีนมันเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจาะไปที่จีนนะว่าเขาเริ่มปรับอะไรกันบ้างเรียกว่าปรับทัพครั้งใหญ่พอสมควรนะครับชิงปรับก่อนเลยค่อนข้างแสดงว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคลื่อนตัวมาทิศนี้แน่นอน ก่อนจะไปดูตรงนั้นนะผมพามาดูตัวเลขนิดนึงนะเจาะลงไปนะนี่คือ GDP ของสหรัฐอเมริกาดูเลยนะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาน่ากลัวมากใช่ไหมฮะก่อนหน้าโควิดเนี่ยเราเห็นย้อนหลังกลับไปเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ปี 2006 นะไกลมาก ถ้ามันเป็นแท่งที่อยู่ด้านบนของเส้นสีดำก็คือ GDP มันเป็นบวก คือเศรษฐกิจมันก็ดีถูกป่ะมันเติบโต แต่ว่าถ้ามันติดลบมันก็จะเป็นแท่งที่ชี้ลงมาด้านล่างนะงั้นก่อนหน้านี้เนี่ยการติดลบของ GDP เนี่ยมันเกิดขึ้นแถวๆซับไพรม์เห็นไหม ดูเด subprime แฮมเบอร์เกอร์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า GDP มันติดลบเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงกำลังสุกงอมเลยใช่ไหมแบงก์ตรงแบงก์แตก Lehman Brothers หลังจากแก้ตรงนั้นได้เนี่ยก็ดูเหมือนจะกลับมาใช่ไหมก็กลับมาก็บวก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 ก็มีติดลบบ้างบางปีแต่มันลบแบบพอรับได้ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจคุณเห็น 2 แท่งที่มัน speed ขึ้นไปแบบนี้ไหมทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยนี่คือผลงานของโควิด -19 นะครับแล้วก็ทำให้คุณเจอโรมแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับการระบาดของไวรัสมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้ แล้วก็เศรษฐกิจที่เจอไวรัสแบบนี้เจอโรมไม่เคยเจอเฟดไม่เคยเจอ เป็นผมผมก็ตกใจนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราล่ำลือกันเรื่องของไอ้ตัว subprime นะว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยแบงค์ล่มจะตายกันอยู่แล้วนะแย่กันอุตลุดเลย ตอนนั้นเนี่ย GDP ยังลบแค่นี้เองนะฮะลบกระปิดหนึ่งคุณดูแท่งเด็เทียบไม่ได้กับโควิด -19 ที่ผ่านมาคือลบแบบ <laughs> ลบโคตรเยอะนะฮะ เห็นแท่งเนี้ยใครเป็นใครไม่ตกใจฮะ เจโรมก็ต้องตกใจครับ ตายเศรษฐกิจพังนะฮะพินาศนะฮะแค่นิดเดียวเองยังล่อไปขนาดนี้โควิดมาตอนนั้นจำได้เนาะทุกอย่างปิดหมดโหแล้วถ้าเราตอนนั้นเราเสพข่าวถ้ายังจำโมเมนตัมได้นะ ตอนนี้เราต้องกลับมา work from home กันใหม่ๆ ช่วงเดือน 2 เดือนแรกเนี่ยเรารู้สึกเป็นห่วงนะ มันจะกลับไปทำงานได้เมื่อไหร่วะ หลายคนบอกอาจจะเป็นอย่างนี้ forever อะไรเงี้ยนะ เพราะว่าวัคซีนมันไม่ได้คิดกันง่ายๆ โอ้โห นั่นแค่เสพข่าวก็เครียดแล้วนะครับ ผมว่าเฟดเองก็เสพข่าวแบบนี้แหละ แล้วก็กลัวเป็นอย่างมากว่าตาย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  เศรษฐกิจพังพินาศหมดนะครับ ร้านเลินเปิดไม่ได้ ร้านรวงเปิดไม่ได้ การบินยังบินไม่ได้เลยนะครับ แล้วมองไปข้างหน้ายังมองไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้น เฟดตัดสินใจกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการพิมพ์เงินมาจำนวนมหาศาลนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ GDP ที่มันปูดขึ้นไปนะครับเนี่ยแท่งนี้แหละคือแท่งที่ทำให้แม้กระทั่งคริปโตเคอเรนซีหรือวงการตลาดหุ้น <laughs> มัน to the moon นะฮะหลายคนเรียกว่ามันฟองสบู่แล้วไป แน่นอนแหละมันโคตรจะย้อนแย้งกันเลยนะฮะ มันลงมาสุดๆ แล้วมันก็ขึ้นไปสุดๆ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็กลับสู่สมดุล แต่ต่อให้กลับสู่สมดุลเนี่ยก็จะเห็นว่าแท่งค่อนข้างสูงอยู่ดีนะครับในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา มีติดลบไปบ้างนะครับ2ไตรมาสเนี่ย2ครั้งเนี่ยแล้วก็มองว่ามันคือ recession แล้วหรือเปล่านะครับตามนิยามก็ว่ากันไป ติดลบ2ไตรมาสติดนะแต่มันก็ลบนิดเดียวนะก็คุณเจโรมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่นะก็กลับมาบวกอีกสักพักหนึ่งวันนี้แท่งล่าสุดเนี่ยบวกขึ้นมาอีกแล้วนะบวกขึ้นมาจาก Q ที่แล้วนะมันเป็น 2.8 ก็ต้องบอกว่ายังแข็งแกร่งอยู่เลยนะครับยังดูดีอยู่แล้วก็ฝั่งของ GDP ยังไม่น่าเป็นห่วงจากสหรัฐอเมริกานะมันมีหลายเรื่องที่น่าสนใจ เราไปเจาะกันดีกว่านะว่า GDP ที่สูงแบบนี้นะฮะสูงขึ้นมาจาก Q ที่แล้วเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรวันนี้ผมมาเจาะที่ New York Times นะฮะเขาทำกราฟไว้ผมอยากทุกๆคนดูจังเลย มันจะได้เข้าใจภาพนะว่าตรงนี้มันดีขึ้นเพราะอะไรไม่ใช่ว่าก็ดีมันดีแล้วยังไงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าทุก sector ดีหมดนะ GDP เนี่ยประกอบไปด้วยคุณจะจำได้เนาะว่าถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์มาไอ้4ส่วนเนาะส่วนที่มันหลักๆเลยที่จะทำให้ GDP ขึ้นมาได้เนี่ยแล้วกินสัดส่วนค่อนข้างเยอะที่สุดเนี่ยคือ consumer spending นะครับใน Q ที่ผ่านมาเนี่ย consumer spending หรือการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคเนี่ย สูงขึ้นอย่างชัดเจนเนี่ยคุณดูแท่งสีดำนะเนี่ย consumer spending ขึ้นเนาะแสดงว่าอะไรครับ ถ้าเราตีความจากกราฟนี้เราก็ต้องบอกว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคกลับมา เราตีความจากตัวเลขนะ เราไม่เอา bias นะมันก็กลับมาพอสมควรนะคนกล้ากลับจับจ่ายใช้สอยจะจับจ่ายบนบัตรเครดิต หรือจับจ่ายบนเงินสดไม่รู้ แต่ว่าก็มีอารมณ์การจับจ่ายที่กลับมานอกเหนือจากนี้เนี่ยฝั่งของภาคธุรกิจเป็นไงบ้างนะครับภาคธุรกิจก็ควรจะต้องลงทุน ภาคธุรกิจลงทุนมากขึ้น คุณเห็นแท่งสีดำเนาะกล้าลงทุนมากขึ้นนะก็แสดงว่าเริ่มอยู่นิ่งละเริ่มโอเคละเริ่มรู้สึกว่ามันก็ปลอดภัยที่จะลงเพิ่มอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะสวยงามนะสองกราฟผ่านไปมาดู government spending บ้างนะฝั่งของรัฐบาลว่า spend เยอะแค่ไหนอาจจะเทียบ Q ที่แล้วก็ spend มากกว่านะพอสมควรเห็นไหมสีดำๆนี้ สิ่งหนึ่งที่มันไม่ดีนะ6กราฟเนี่ยมีอยู่กราฟหนึ่งที่มันไม่ดีก็คือ housing ซึ่งเราก็อ่านข่าวไปเมื่อวานนะเรื่องของตัวเลข new home sale ตอนนี้เนี่ยถ้าให้ซื้อบ้านยังไม่ซื้อ เพราะว่าก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะถ้าเป็นเราเราก็คงยังไม่ซื้อเป็นเพื่อนๆที่อยู่ใน US อยู่คิดว่าซื้อไหมคิดว่ามันกำลังจะเลือกตั้งเนาะถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเราขอฟังนโยบายก่อนนะอาจจะสมมติทรัมป์มาทรัมป์อาจจะทำให้บ้านมันถูกลงก็ได้หรือว่าก่อนหน้านี้บ้านมันแพง แล้วก็ทิศทางเนี่ยดอกมันก็จะลดแล้วมาซื้อบ้านตอนนี้เหมือนติดดอยบ้านไงก็ไม่รู้ ซื้อตอนดอกเบี้ยแพง เรื่องอะไรต้องมาซื้อตอนนี้นะครับแล้วก็เฟดประกาศเปล่าๆว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว งั้นการซื้อบ้านไม่แปลกครับที่มันเนี่ยติดลบลงมานะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราดู Import นะครับการนำเข้ามากขึ้นนะเริ่มมีการนำเข้ามากขึ้น ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่า consumption มันดีขึ้นนะเลยอยากจะนำเข้าก็ในที่นี้ก็คงจะมีจีนเยอะพอสมควร แต่ว่านำเข้าก็ยังนิดเดียวนะแท่งมันน้อยไปหน่อยหนึ่งก็อาจจะยังชะลอตัว แต่ว่าดู Export ครับนี่ Export เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นจาก Q ที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับการส่งออกของสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากขึ้น การส่งออกแบบนี้มันรวมไปถึงพวกอาวุธด้วยนะก็มีการส่งออกออกไปนะชิปเชิบอาวุธอะไรเงี้ยก็รวมไปอยู่ในนี้ด้วย เพราะฉะนั้น performance หมดเลยเนี่ยก็ถือว่าดูดีนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราคุยกันเนาะหลาย ๆ ประเทศเวลา GDP ขึ้นเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงสักเท่าไหร่หรอก เราวัด performance ของประเทศจาก GDP เนี่ยบางทีมันก็อาจจะดูไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่ เพราะอะไรครับ เพราะบางทีมันรวยกระจุกและจนกระจาย มันก็ถูกอุ้มเอางี้ดีกว่านะมัน GDP มันดูดีเนี่ยบางทีมันก็ถูกอุ้มโดยใครบางคนอยู่นะฮะ <laughs> ตัวใหญ่ๆอ่ะอุ้มไว้อยู่นะฮะไอ้คนได้มันก็ได้เยอะแยะไอ้คนไม่ได้อ่ะมันก็ยังจนอยู่อะนะฮะเนี่ยคุณดู consumer spending เนี่ยจริงๆมันเป็นการดีที่ไม่ได้ดีมากหรอกนะเขาดู consumer spending ไม่ได้แท่งอะไรสวยงามมากมายเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่เคย spend กันตอนโควิด -19 spend กันอุตลุดตอนนั้นเงินมันเหลือเหลือเยอะแยะนะเพราะว่าแจกเงินกันตอนนี้มันไม่มีตังค์ละ <laughs> มันก็ดีขึ้นแต่มันก็ดีได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าเห็นไหมมันถูกอุ้มโดยตัวอื่นๆมากกว่าเนี่ยผมว่า business investment น่าสนใจนะมีพวกสถาบันมาลงทุนอะไรกันค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเอาเป็นภาพประมาณนี้ถ้าเจาะลงไปเนี่ยก็จะรู้ว่าจริงๆ แล้วในรากฐานมันจริงๆเนี่ยตัว consumer spending ก็ยังไม่ได้ดีมากหรอก แต่ว่าอ่ะก็ออกมาติดบวกก็ยังดี เพราะฉะนั้นคุณเจโรมถ้าอยากจะแก้ตัว consumer spending เพื่อเรียกความเชื่อมั่นผู้บริโภคกลับมา ก็จะต้องลดดอกแหละ อันนี้ความหมายของผมอาจจะต้องมีการลดดอกขึ้นหรือเปล่า